คนคอมเมนต์เข้ามาว่าพบแพทย์นะคะ อาการไม่ปกติโกรธแค้นปล่อยวางไม่ได้ระวังจะไม่สบาย ในคลิปที่แล้วนะที่เขามาคอมเมนต์อ่ะคือเซพูดถึงคำแนะนำจากความหวังดีที่มันดูสาระแนดิฉันก็แสดงความไม่พอใจอย่างเต็มที่เลย การที่ดิฉันเนี่ยแสดงความรู้สึกไม่พอใจเนี่ยเป็นเรื่องปกติของการเป็นมนุษย์หรือเปล่า คนที่มองว่าการแสดงความรู้สึกเนี่ยมันผิดปกติอ่ะคือคนที่ควรพบแพทย์เพราะแค่ฟังเนื้อหาให้เข้าใจว่าโกรธทำไมในเนื้อหาของคลิปเนี่ยยังทำไม่ได้เลย ไม่พอใจอะไรอ่ะยังฟังให้เข้าใจไม่ได้เลย นี่เป็นทักษะขั้นต่ำของการเป็นมนุษย์เลยนะ เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไม่ได้หรอ ไปพบแพทย์เองไหมจ๊ะ บ่งบอกว่าพ่อแม่เธอก็ดีไม่พอนะ ไม่สามารถสอนเธอเรื่องนี้ได้ คนที่เป็นแบบนี้นะ คนที่ชอบกดทับความรู้สึกตัวเอง เป็นพูดว่าโอเค ทั้งทั้งที่ตัวเองอะไม่ค่อยโอเคเลยใช้ชีวิตอยู่บนความเสแสร้งอะหลอกตัวเองอยู่กับภาพมายาปลอมๆ สนุกไหมล่ะจ๊ะ แล้วฉันก็รู้เลยนะที่เธออะมาโจมตีฉันเรื่องสุขภาพจิตอะมากกว่าที่จะพูดเรื่องประเด็นที่เราพูดกันในคลิป มันบ่งบอกว่าตัวมึงเองอะขาดความสามารถในการจัดการอารมณ์ เวลาที่ตัวเองนั้นมีน้ำโห อยู่ไม่ได้ทุรนทุราย แล้วคนที่จัดการอารมณ์ dark side ตัวเองไม่ได้ ก็จะชอบโบยให้คนอื่น อัญเชิญเลยนะคะ คุณจะเลือก healer จิตแพทย์ นักจิตวิทยา หมอผี หมอดู เอาเลยค่ะ